สวัสดีค่ะ แฟนเพจราคาถูกค่ะ วันนี้แม่ค้าจะขอมารีวิวตัว iPhone หก เอส นะคะ ตัวท็อป สี่ คอของทางร้านนะคะ อ่า ก็จะให้ดูภายนอกกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เนียนมากเลยนะคะ วัสดุดีมากๆ เป็นสแตนเลสนะคะ เหมือนแท้นะคะ ก็จะมีรูชาร์จ อ่า รูหูฟังที่ชาร์จนะคะ แล้วก็เป็นลำโพงล่างนะคะ ขอบก็จะเป็นดำนะคะ ขอบเล็กนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลย สวยงาม ทางนี้ก็จะเป็นถาดใส่ซิมแบบนาโนซิมนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่ม power นะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ มันจะเป็นทองแบบ ทองสีออกเทานะคะ อมเทานะคะ ข้างหลังก็จะมีโลโก้นะคะ Made in California อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็น iPhone S นะคะ ส่วนตัว Apple ก็จะเงานะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่มดับเสียงนะคะ ก็จะลองมาเปิดให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ลูกเล่นนะคะ เปิดขึ้นมาโลโก้ก็จะเป็นโลโก้ Apple นะคะ ก็รออ่าเซตเครื่องสักครู่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ถือว่าราคาแม่ค้าเปิดไม่แพงเลยสำหรับตัวสเปค ซี พี ยู สี่ คอนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย อ่า ลูกค้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แม่ค้ายินดีตอบทุกคำถามนะคะ ใครสงสัยหรืออยากรู้อยากดูรีวิว อยากดูรูปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แม่ค้าส่งให้ได้นะคะ ก็รอสักครู่หนึ่งค่ะ อ่ะ นี่นะคะ สามารถตั้งหน้าจอเป็นแบบประกาศนะคะ ได้นะคะ อ่ะ ก็ลองให้ดูสเปคแล้วกันเนาะ อ่า ว่าสเปคเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Antutu นะ ก็จะลองเข้าไปให้ดูนะคะ เช็คโปรแกรมพื้นฐานนะคะ ทัชสกรีนก็ถือว่าลื่นมากๆนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ แบรนด์ iPhone นะคะ หก เอ็ม ที หกห้าแปดเก้า นะคะ ซี พี ยู Quad Core นะคะ ความเร็ว อ่า อยู่ หนึ่งพันหนึ่ง นะคะ Memory Size สอง จิก ก็คือ เมม ความจำเครื่องนะคะ อ่า แรม สองจิกนะคะ เอส ดี card หกสิบห้า นะคะ ที่ใส่มา แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่เต็มนะคะ อยู่น่าจะ สิบหก ขึ้นนะคะ แต่ไม่แน่ถึงเท่าไหร่ แล้วก็กล้องหน้านะคะ สี่จุดเก้า นะคะ สี่จุดเก้า นะคะ ก็ถือว่าสเปคโอเคนะคะ สำหรับราคาที่เปิดไปถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องกล้อง กล้อง สำหรับเรื่องกล้อง อันนี้มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะคะ สำหรับราคาที่แม่ค้าเปิด สี่พัน กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ จะลองถ่ายให้ดูก็มันก็ไม่มีอะไรถ่ายเนาะ ก่อนนะคะ ฟุตบอลละกัน นี่นะคะ อ๋อ มันมีแฟลช <laughs> มันมีแฟลชนะคะ แฟลชก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ นี่นะคะ อ่าสามารถกดถ่ายรูปจากปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้นะคะ อ่า เหมือนเครื่องแท้นะคะ กดถ่ายรูปจากปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนี่นะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ ก็ออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับวัสดุสำหรับคุณภาพนะคะ อ๋อ ข้างหลังกล้องมันมีสติกเกอร์ติดอยู่ สามารถลอกลอกออกได้นะคะ <laughs> ว่าแล้วมันถึงได้มัว อ่ะ โอเค มันมีติดอยู่นะ ลอกออกได้ ติดกันลายนะคะ นี่นะคะ ก็แม่ค้านะคะ ขายก็คือจะมีแถมเคสให้ ติดฟิล์มกันรอยให้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะ แล้วก็ส่งฟรีแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ สเปคดีเวอร์ๆอย่างนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลย แม่ค้าเปิดอยู่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ช่วงนี้เฉพาะสีดำ ลดราคาพิเศษเหลือ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ